ทที่ 4 ตอนที่ 1 นะคะ เรื่องของแบบจำลองข้อมูลและกระบวนการ Data and Process Modeling นะคะ หนังสือก็จะเหมือนเดิมนะคะ จาก Textbook เล่มนี้นะคะ กับภาษาไทยเล่มนี้นะคะ วัตถุประสงค์ก็คืออธิบายหลักการและเครื่องมือในการสร้างแบบจำลองของข้อมูลและกระบวนการ อธิบายการวิเคราะห์เชิงโครงสร้างเพื่อแสดงระบบสารสนเทศ อธิบายสัญลักษณ์กฎเกณฑ์และการสร้างแผนภาพกระแสข้อมูล สามารถใช้เครื่องมืออธิบายกระบวนการ เช่น ภาษาอังกฤษ เชิงโครงสร้าง ตารางการตัดสินใจ และผังต้นไม้การตัดสินใจ อธิบายถึงปฏิสัมพันธ์ของแผนภาพกระแสข้อมูล พจนานุกรมข้อมูล และอธิบายและคำอธิบายกระบวนการ ซึ่งในตอนที่ 1 จะวัตถุประสงค์ที่เราจะใช้คือ 3 ข้อบน ซึ่งในบทนี้ เป็นวิธีการวิเคราะห์เชิงโครงสร้าง เป็นการ อธิบายระบบในเรื่องของข้อมูลนำเข้า ข้อมูลนำออก ข้อมูลและกระบวนการ โดยการนำเสนอต้นแบบของข้อมูลและกระบวนการ เพื่อแสดงให้เห็นวิธีการเปลี่ยนรูป ข้อมูลทั่วไปให้เป็นข้อมูลสารสนเทศ โดยประกอบไปด้วยเครื่องมือ 3 สิ่ง คือแผนภาพกระแสข้อมูลที่เราจะเรียนในบทนี้ และครั้งหน้าเราก็จะเรียนเรื่องของพจนานุกรมข้อมูลและคำอธิบายกระบวนการ มาเริ่มต้นด้วยแผนภาพกระแสข้อมูล แผนภาพกระแสข้อมูลเรียกเต็มๆว่า Data Flow Diagram เรียกย่อๆว่า DFD ของการวิเคราะห์ระบบเชิงโครงสร้าง ใช้เพื่อเป็นเครื่องมือแสดงทิศทางการส่งผ่านข้อมูลในระบบ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระบวนการกับข้อมูลที่เกี่ยวข้องภายในระบบ แสดงการส่งผ่านข้อมูลนำเข้าและข้อมูลนำออก และขั้นตอนการทำงานของระบบ เป็นการแสดงการทำงานของระบบ โดยไม่อธิบายถึงขั้นตอนและวิธีการในการประมวลผล โดยแสดงว่าระบบทำงานอะไร แต่ไม่แสดงว่าระบบทำงานอย่างไร สัญลักษณ์การสร้างแผนภาพกระแสข้อมูล สัญลักษณ์แผนภาพข้อมูล หรือ Data Flow Diagram Symbol หรือ DFD Symbol นิยมใช้เป็นของ Gini and Sasson แล้วก็ของ Yourdon ประกอบไปด้วย 4 ตัว กำกับด้วยตัว อักษร ตัวใหญ่ ดูในภาพ ที่จะเห็น ในรูป 4.2 นี้นะคะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์ Process จะแทนด้วยสี่เหลี่ยม กรอบมน หรือแผนภาพวงกลม เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะเลือก ของ Gini and Sasson หรือ Yourdon นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรระบุ ในภาพเนี่ยควรระบุชื่อกระบวนการอยู่ในรูปของคำกริยา ตามด้วยคำนามเอกพจน์ เช่น create invoice get student work เป็นต้น ซึ่งจะแสดงถึงวิธีการรับข้อมูลและทำให้เกิดผลลัพธ์ เช่น การคำนวณเงินได้ จะเกิด จากการใช้ข้อมูลนำเข้า 2 ตัว คือจำนวนชั่วโมงที่ทำงานและอัตราค่าจ้าง ทำให้ได้ยอดเงินได้ โดยใน process หนึ่งๆ อาจประกอบไปด้วยขั้นตอนง่ายๆ หรือขั้นตอนที่ซับซ้อนก็ได้ และให้ระบุเฉพาะชื่อของกระบวนการนั้นๆ ไว้ในรูปสี่เหลี่ยม ส่วนคำอธิบายการดำเนินการกระบวนการนั้นๆ จะอธิบายต่อไปในอาทิตย์หน้า สัญลักษณ์ต่อมาคือสัญลักษณ์เรียกว่า สัญลักษณ์การส่งผ่านข้อมูล ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Data Flow แทนสัญลักษณ์ด้วยเส้นที่มีหัวลูกศรทางเดียวหรือสองทิศทาง เป็นการระบุชื่อของข้อมูลด้วยคำนามเอกพจน์ และคำคุณศัพท์อยู่ด้านบน ด้านล่าง หรือทั้งสองด้านของเส้น เช่น Deposit Invoice Payment เป็นต้น แสดงถึงทิศทางการส่งผ่านข้อมูล จากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่งเท่านั้น ทั้งนี้โดยไม่ระบุโครงสร้างหรือรายละเอียดของข้อมูลที่ไหล ซึ่งรายละเอียดก็จะไปเขียนในพจนานุกรมของข้อมูลในครั้งต่อไป ใน รูปที่เห็น จะเห็นว่าแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Data Flow และ Process ที่ถูกต้อง เนื่องจาก Process เป็นการเปลี่ยนข้อมูลหนึ่งไปเกิด อีกข้อมูลหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีอย่างน้อย Data Flow เข้าและ Data Flow ออกของ Process ดังนั้น Data Flow จะต้องคู่กับ Process อย่างน้อยหนึ่งด้านเสมอ แสดง ต่อมาแสดงแผนภาพความสัมพันธ์ ของ 3 ตัวอย่างที่ไม่ถูกต้อง เช่นตัวอย่างแรก Apply Insurance Premium ไม่ปรากฏ การส่งผ่านข้อมูลนำเข้า แต่มีแต่ข้อมูลนำออก นอกจาก process ลักษณะนี้จะถือว่าเป็นการเกิดขึ้นได้เองหรือเริ่มของชีวิตจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต ตัวอย่างที่ 2 Calculate Gross Pay เป็น process ที่ไม่มีข้อมูลนำออก ที่เรียกว่าหลุมดำ Black Hole และตัวอย่างที่ 3 เรียกว่าหลุมเทา Grey Hole เนื่องจากข้อมูลที่นำเข้าและข้อมูลนำออกไม่เกี่ยวเนื่องกันไม่สัมพันธ์กัน เพราะใน process ของการคิดคำนวณเกรดนั้น ข้อมูล Date of Birth อย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิด Final Grade ออกมาได้ สัญลักษณ์ต่อมาคือสัญลักษณ์ หน่วยเก็บข้อมูล ลักษณะของหน่วยเก็บข้อมูลเราเรียกว่า Data Store แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าปลายเปิดทั้งสองด้าน หรือเปิดที่ ปลายด้านขวา โดยระบุชื่อของแฟ้มข้อมูลที่ใช้เก็บอยู่ในรูปของคำนามพหูพจน์ เพื่อแสดงถึงแหล่งที่เก็บข้อมูล แต่จะไม่แสดงรายละเอียดของข้อมูลที่เก็บ โดยอธิบายโครงสร้างและรายละเอียดของแฟ้มข้อมูลในท้ายบทต่อไป ตัวอย่างของระบบ ที่ต้องการเก็บข้อมูลไว้เพื่อนำมาใช้ภายหลัง ได้แก่กรณีผู้สอนต้องการเก็บคะแนน การทดสอบ และแบบฝึกหัดในระหว่างเทอม เพื่อจะทำให้นำไปรวมกับผลการสอบในปลายเทอม หรือระบบเงินเดือนที่ทำการเก็บเงินเดือน และรายการหักในระหว่างปีไว้ เพื่อการคำนวณเงินเดือนและเงินหักในตอนสิ้นปี Data Store จะต้องเชื่อมกับ Process ด้วย Data Flow ก็จะเห็นภาพตัวอย่าง Data Store ซึ่งใน Data Store จะต้องประกอบไปด้วย Data Flow ทั้งข้อมูลนำเข้าและข้อมูลนำออกอย่างน้อยหนึ่ง และจะต้องเชื่อมต่อกับ Process ด้วย Data Flow จากรูป ต่อมาจะแสดงความสัมพันธ์ของ Data Store ที่ไม่ถูกต้อง จากตัวอย่างแรก 2 Data Store จะเชื่อมต่อกันโดยตรงไม่ได้ จะต้องมี Process อยู่ระหว่างกลาง โดยข้อมูลนำเข้าอยู่ด้านหนึ่ง และมีข้อมูลนำออกอยู่อีกด้านหนึ่ง ส่วนตัวอย่างที่ 2 และ 3 ไม่ถูกต้อง เนื่องจากขนาดของกระแสข้อมูลนำเข้า หรือกระแสข้อมูลนำออก สัญลักษณ์ต่อมา สัญลักษณ์ที่เรียกว่า สัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับระบบ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบหรือ external entity จะแทนด้วยสี่เหลี่ยมมีเงาแสดงให้เห็นเป็นภาพสามมิติ โดยจะระบุชื่อสิ่งที่เกี่ยวข้องไว้ในช่องสี่เหลี่ยม เช่น Customer Student Employee Payroll System โดย Entity ภายนอกอาจเป็นคน หน่วยงาน องค์กรภายนอก หรือระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องในการส่งข้อมูลเข้าและรับข้อมูลจากระบบ เช่น เมื่อลูกค้าสั่งสินค้า ลูกค้าจะเป็น Entity ภายนอก เพราะเป็นผู้ส่งข้อมูลเข้ามายังระบบในการสั่งสินค้า ตัวอย่างอื่น เช่น ระบบบัญชีรายจ่ายได้รับข้อมูลจากระบบจัดซื้อ Entity ภายนอกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Terminator เนื่องจากเป็นทั้งจุดต้นทางและจุดปลายทาง นักวิเคราะห์ระบบจะเรียก Entity ภายนอกที่ส่งข้อมูลเข้าระบบว่าแหล่งกำเนิดหรือ Source หรือเรียก Entity ภายนอกที่รับข้อมูลจากระบบว่าแหล่งที่เก็บหรือ Sink ซึ่งบาง Entity ภายนอกอาจเป็นได้ทั้ง Source และ Sink มาดูภาพตัวอย่าง จะเห็นภาพตัวอย่าง Entity ภายนอกจะต้องต่อเชื่อมกับ Process ด้วย Data Flow ที่ถูกต้อง จากรูปแสดงถึงความสัมพันธ์ Entity กับ Data Flow ที่ถูกต้อง แล้วก็ตัวอย่างสัญลักษณ์ที่ Entity ภายนอกในการส่งข้อมูลไป Entity ภายนอกไม่ถูกต้อง หรือ Entity ภายนอกส่งไปที่ Data Store ไม่ถูกต้อง ดังนั้นสรุปได้ว่ากฎการใช้สัญลักษณ์ในการต่อเชื่อมแผนภาพกระแสข้อมูล Data Flow เชื่อมต่อกับ Process 1 ไปยัง Process 1 ทำได้ Process 1 ไปยัง Entity ภายนอกทำได้ Process เชื่อมไปยัง Data Store ทำได้ แต่ Entity 1 ไปยัง Entity 1 ไม่ได้ Entity ไปยัง Data Store ไม่ได้ Data Store ไปยัง Data Store ไม่ได้ ขอจบส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ